อืม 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 แน่น
นุ่มมันหยุดไม่ได้
ๆอร่อยจริงๆ เชื่อผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หมากคิมชิมให้ อี พี ที่สามแล้วนะครับ
อี พี ที่สามค่ะ เราก็ยังไม่หยุดง่ายๆนะคะ เราจะกินทุกวันเลย
ใช่ จะกินจนพุงแตกไปเลยครับ แหนมเนืองครับสวรรค์สำราญ
โอ้
อันนี้จริงก็คือร้านพี่หมี
เออนั่นน่ะสิชื่อคุ้นมาก
ใช่ ที่อยู่จังหวัดมุกดาหารนะครับผมเขามีสูตรของเขาเลยคือแป้งเนี่ย
อืม
แป้งของเขาเนี่ยปกติอะแหนมเนืองอาจจะต้องเอาจุ่มน้ำใช่ไหม
อืม
แต่อันเนี้ยเขาบอกไม่ต้อง เออ
กินได้อย่างนี้เลย
กินได้เลย
จริงปะเนี่ย
กินได้เลย มันจะเขาบอกว่ามันจะกรอบๆด้วย เขาให้กล้วยดิบมา
ใส่ผักด้วยเหรอ
อ่ะ
ไม่เอาค่ะทำเอง
เอา ทำไมอ่ะ
ก็อยากทำเองอ่ะ
อืม อืม แป้งมันจะกรอบๆไปด้วย อืมเนาะ
อืม อืมงงเลยอ่ะ
นี่อ่ะโชว์โชว์นี่คือแป้งนะครับ สูตรของเขาก็คือ ฟังนะ
ดีแป้งหายไปเลย คือมันละลายไปเลย
คือกรอบอ่ะคือกรอบ
อืม
อร่อยครับ อร่อยพี่หมี เยี่ยมไปเลยครับต่อ
ดีมาก อร่อยมากๆเลยค่ะ ดูดิ แบบเหมือนกระดาษซับมันเลยจริง
อืม
ละลายไปเลยแป้งคือละลายหายไปเลย
อืม เยี่ย
และร้านต่อไปนะคะก็คือนี่เลย น้ำผลไม้คั้นสดนะคะ
อืม
จากร้าน Drink Me นะคะ
นี่ขวดใหญ่มากเลยนะครับ
เขามีสูตรแบบ เข้าคอร์สดีท็อกซ์ด้วย ก็คือทานแค่น้ำผลไม้เนี่ยสามวัน เป็นการล้างลำไส้ด้วย
อ๋อ ดีท็อกซ์ก็คือ
อืมเป็นการดีท็อกซ์
ไม่กินอะไรนอกเหนือจาก น้ำที่เขาให้มาเลย
ที่เขาบอกว่าก็คืออาจจะกินผักอะไรอย่างนี้ได
ทุเรียนอย่างนี้ได้ไห้ม
อืมผลไม้ได้
ทุเรียน ทุเรียน
<laughs> เรียนไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่เราสั่งมานะคะ ก็จะมี Morning Call ก็คือแบบ
อื ม
Orange Carrot Passion Fruit Celery Juice อันนี้คือน้ำทับทิมแบบ
โอ้โห
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เข้มข้นมาก อร่อย
ครับ
แล้วก็มีแบบ Amazing Thailand ก็จะเป็น feel แบบไทยๆรู้สึกว่าเหมือนจะมีเอ่อ
อืม ขิง
lemon grass อะเรียกว่าอะไร
เอ่อ ตะไคร้
มะกรูด lemon grass คือตะไคร้ เออมะกรูด
เหรอ
อันนี้คือคิมกินทุกรสแล้ว อร่อย confirm ค่ะ
สำหรับใครที่รักสุขภาพ ลดน้ำหนักนะดีท็อกซ์
อืม
อ้าว ตามไป
ตามไปเลยค่ะ
ต่อไปครับ วันนี้เราจะมาทานของแซ่บๆกันบ้างนะครับ น้ำพริกนะครับ
ใช่ อันนี้คือคั่วกลิ้งใช่ไหม
คั่วกลิ้ง อื้อหือ
มีกระดูกอ่อนนะของโปรดเขาเลยอ่ะ
กรุบกรับกรุบกรับ
แต่เขาว่าน่าจะเผ็ด
ครับผมอันนี้ชื่อร้านว่าซุปเปอร์มัมนะครับ ของพี่เบิ้มนั่นเองนะฮะก็
พี่เบิ้มโอ้โห รู้จักตั้งแต่เข้าวงการเลยเนาะ
จริงๆเลย ร้านเขามีหลายอย่างมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูแบม underscore super mum นะครับผมเดี๋ยวเราขึ้น
underscore
ไอ จี ให้
อันนี้คือ เอ่อ อะไรนะ
กระท้อน
กระท้อนชื่อ
ลอยแก้ว
กระท้อนลอยแก้วเขาชอบมาก
อืม
แต่เรียกไม่ถูกเลย
ก็มาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เนี่ยเราก็แบ่งตักแบ่งแล้วก็เอาไปใส่น้ำแข็งเพิ่มนะเพื่อความสด่ชื่นนะครับ
เออใช
ช่วงนี้อากาศร้อน มาเราจะมาชิมกัน
จริง และอันนี้คือน้ำพริกอะไรสิ
นั่นน่ะสิ
ดูแซ่บมาก
ดูแซ่บมาก อ่ะ ขอลองละ
อ่ะบีลอง
ขอชิมละ
เขาจะลองเนื้อละ
เชิญ ช่วงก่อนก็เคยส่งอันนี้มาให้ น้ำปลาหวานอะไรเงี้ย
เออใช่ใช่ใช่
เออ อื้อหือ อื้อหือ ดีแล้วพี่บีไม่กินอ่ะน้ำตาไหลแน่
นี่เหรอ
ตื่นเลย โหยสะใจ
เนื้อดีมากเลยอะค่ะอร่อย
เนื้อเป็นไงเนื้อเป็นไงเนื้อ
สุดยอดเลยอะ
นี่คั่วกลิ้งนะฮะ นี่ดูเครื่องเขาก่อน แน่นๆ กระดูกอ่อนด้วย กรุบกรับ
เผ็ดไหม
เผ็ดแต่บีน่าทนได้เอาข้าวไปหน่อยละ อู้ ไม่เหนียวเลยนะครับ เนื้อ
อืม
น่ากรึบไหม
อืมตัวกิ้งอร่อยมาก
อืม
สุดยอด
อร่อยจริงๆ ตามไปชิม
อร่อยจริงๆค่ะ
อร่อยจริงๆ ตามไปชิมเลยครับ ซุปเปอร์มัมพี่เบิ้ม ยังเป็นของคาวอยู่นะครับ
หมูฝอย
หมูฝอยเลย
มีคนแอบแกะแล้วด้วยนะคะ
เขาเอง
<laughs> เอาชิมแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
แอบชิมไปแล้วนะครับ ก็อร่อย เขาชื่อว่าสิตาครับผม เอ่อ ไอ จี นะฮะ all A L L underscore สิตา S I T A นะครับ
แก้เผ็ดนะคะ ด้วยการกินหมูฝอย
หมูฝอยเนี่ยจริงๆเป็นกินกับข้าวก็ได้นะ กินเล่นก็ได้
เห็นบางคนใส่แบบข้าวต้ม
อืม
ใช่ไหม
อืม
กินกับข้าวต้ม อืม นี่คือแบบเบรกแตก
อืม อืม
ใช่ไหม
อืม อร่อย
เขาเรียกว่าขนมเบรกแตก
หมูฝอย ไป ของหวานครับวันนี้เป็น
พายสับปะรด
พายสับปะร ด อ่า ที่ ไอ จี นะครับผม ชื่อว่าเนรมิตนะครับ
นี่ค่ะ ชื่อร้านเนรมิตนะคะ
เขามีอย่างอื่นปะ หรือว่ามีแบบพายสับปะรดอย่างเดียว
Premium Pineapple Cake โดยตรงเลยค่ะ
อ่า นี่เขาแพ็กเกจเขาสวยงามมากเลยนะนี่
อ่า
อื ม ละ add ไลน์ไปก็มีนะฮะ
เขามีเนี่ย เป็นรสใหม่นะคะ เอาใจคนรักยูสุก็คือพาย้
โอ
ยูสุ
เป็นไง
ครัสข้างนอกคือหอมเนย
ไส้ดูไส้ก่อนโอ้โหแน่นๆ
นุ่ม ไส้ข้างในก็คือหวานกำลังดี ดี
อืม
ดีนะหอมเนย ตามไปเลยค่ะ อันนี้อร่อยจริง
เนรมิต
มาต่อกันที่อีกวันหนึ่งค่ะ
ครับเปลี่ยนชุดอีกแล้วนะครับ
เราก็กินไม่ไหวนะ <laughs> หลายหลายร้านในวันเดียวนะคะก็ต้อง
ครับเดี๋ยวจะตัวแตกเอานะครับผม
เพราะว่าเราอ่ะนะไม่ได้ชิมนะคะ เราเรากินจริงๆ
เรากินจริงจังนะฮะ
ใช่
เอาล่ะสำหรับวันนี้เริ่มต้นได้ที่อาหารไทยที่เอ่อคนไทยหลายๆคนชอบนะ
ใช่
มีทุกจังหวัดเลย
ไอ้ไม่เคยเจอใครที่ไม่ชอบกินข้าวคลุกกะปิเลยให้ตายเถอะ
อ่า
นี่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดในปัตตภีเลยนะคะ เจ้านี้
<laughs>
ชื่อร้านว่าคุณขวัญ Recipes นะคะ
ครับ
ตำรับคุณขวัญ
ตำรับคุณขวัญ
เครื่องแน่น
แต่คือตอนเขามาเนี่ยเขาจะแพ็คอย่างนี้นะครับแล้วก็เขาจะแยกแยกอะไรนะมะม่วงแยกกุ้งแยกกุนเชียง
ๆอ่า
แยกหัวหอมมาให้เผื่อใครที่เผื่อรสชาติมันจะแบบเข้าไปผสมกันเกินไปเนาะอ่าเราค่อยมาผสมกันทีหลังในนี้นะฮะ
ใช่ใช่
ไหนสิ เขาชอบกินหัวหอม
จ้ะรู้แล้วจ้ะอืมชอบกินหัวหอมแล้วก็กระเทียมด้วย
กุ้งกรอบเลย
เออชอบแบบข้าวคลุกกะปิที่ใส่กุ้งแบบเนี้ย
อืม เออมันจะกรอบๆเหมือนเขาเอาไปทอดก่อนปะ
อืม
อืม
กล่องหนึ่งคืออิ่มแน่นอนนะคะ
ครับผมไปตามไป มาต่อครับมาต่อกันที่ร้านมัทุรสครับผมจริงๆร้านเนี้ยของอร่อยเยอะมาก นะเป็นร้านที่อยู่ในในจังหวัดราชบุรี
เออตอนที่เราไปอ่ะ
อ่า
เราก็แวะไปกิน
แต่ที่ผมชอบมากๆเลยนะ นี่ครับ หมี่กรอบ มัทุรสอร่อยมากๆใครที่ชอบกินหมี่กรอบนะร้านนี้เป็นร้านที่แบบสูตรเขาดั้งเดิมจริงๆ
อืม คือเป็นแบบ signature เลยใช่ไหม
signature แล้วก็อันนี้
เราชอบอันนี้
อันนี้แพ็กเกจไม่ใช่อย่างนี้นะแต่ว่าเราเราแกะแกะมาใส่อันนี้แต่ว่าอันเนี้ยสุดยอดแล้ว
นัวมาก
พูดจริงๆเลยดูจากตาดูหน้าเลยสุดยอด
อร่อยมาก นี่คือจริงๆมันเต็มกระปุกนะ แต่ว่าพี่หมากคือกิน
<laughs> เหลือแค่นี้แหละ
กินไม่หมดแล้ว
เมนูนี้ชื่อว่าเมนูถั่วสวรรค์นะครับผม
เออ ซึ่งกินแล้วก็เหมือนขึ้นสวรรค์เนี่ยอร่อยมาก
ฟิน ฟินมาก
มันหยุดไม่ได้
เราขอไม่บอกว่าในนี้มีอะไรบ้างแต่ว่า ลองไปสั่งกันดูอร่อยจริงๆเชื่อผม
อืม
นะส่วนตรงหน้าของเราตอนนี้ก็คือปลาอินทรีทอดน้ำปลานั่นเองนะครับ
อร่อย โอ้โห ปลาแบบกรอบมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ มีน้ำจิ้มมาให้ด้วย
อืม
เป็นไงจ๊ะ
สุดยอด
อืม
สุดยอดมาก
อร่อยครับขนมกรุบกรอบอีกแล้วโอ้
อืม
โห
ชอบจริงๆเลย
อืม
อยู่ได้หลายวันด้วย ขนมนะคะ K A N O M dot croak ก็คือ C R O K นะคะเข้าไปดูได้
ครับ
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ข้าวแตน
ข้าวแตน
ข้าวแตนมินินะฮะ
มินิข้าวแตนค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกขนมหนึ่งที่เขาชอบมากเพราะว่า มันทอด
เออชอบของทอดเนาะ
<laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะที่เอาไปทอดอ่ะ อร่อยหมด
อืม
อร่อยหมดเลย
แต่มันก็จริง
ก็จริง อืมขนม
อืมกรอบ
ปั้นสิบไส้ปลาอืม สดนะ
กรอบ สด นี่ร้านนี้เพิ่งมาส่งวันนี้เลย
อร่อย
แพ็คมาอย่างดีเลย
ครับ
วันนี้สีมงคลกับสีม่วง
ถึงมา
อืม
สีน้ำเงินเหอะ
ม่วง
สีน้ำเงินสีฟ้า
เถียงมาเถียง
เสียงเขาเขาเปิดดูเขาเลยสั่งสีนี้
ดิฉันผิดทุกวันค่ะก็ไปสั่งกันเลยนะคะ ไปสั่งกันเยอะๆค่ะ จบด้วยสิ่งที่ดีต่อสุขภาพกันดีกว่า
อ่ามาตบท้ายครับผม
ใช่ค่ะ ก็คือน้ำ
ฝรั่ง
ฝรั่ง
โอ้
นึกไม่ออก ไล่จากกวาวา
กวาบา
กวาวา
น้ำฝรั่งนั่นเองนะครับผมก็
ไม่มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็คั้นสดๆเลย
เขาบอกว่าฝรั่งเนี่ยมีวิตามินซีเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมากชนิดหนึ่งนะครับ
สูงมากจริง ใช
เพราะฉะนั้นถ้าใครมองหาวิตามินซีสดๆก็จัดไปนะฮะ
่ โดยเฉพาะตอนนี้นะคะเช็ค
ไอจี เนี่ย shakewell dot bkk
เขากินแล้วแหละ เขารู้ว่ามันอร่อย
อ่า
<laughs> คือแบบมันไม่ได้เป็นแค่น้ำมันข้น มันมีความ texture มันเข้มข้นอะรู้เลยว่าแบบ
เข้มข้นฮะ
ฝรั่ง
โอ
สดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
้ เออเม็ดมันหายไปไหนอ่ะ มันเหมือนกินฝรั่งไงนึกออกไหม
ใช่ คือ texture นางแบบหนืดๆนิดนึง
เออ อร่อยอร่อยครับอร่อยจบไปอีก อี พี นึงแล้วสำหรับ อี พี สามเนาะ
ใช่
ก็ ขอบคุณมากที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณมากที่เอ่อไปช่วยกัน ซื้อช่วยกันเอ่ออุดหนุนร้านค้าเล็กๆต่างๆนะครับผมก็เราก็
ใช่ อุดหนุน ค่ะ
เอ่อขอเป็นอีกแรงหนึ่งให้กำลังใจทุกๆท่านนะครับผมตอนนี้สถานการณ์แบบนี้
ใช่ค่ะ
ก็ต้องช่วยเหลือกันไม่มากก็น้อยนะครับก็หวังว่าสิ่งที่เราทำจะเป็น
ประโยชน์เนาะ
ผลดี และเป็นประโยชน์ต่อต่อทุกๆท่านนะครับผมไม่เพื่อการบันเทิงก็เพื่อช่วยร้านค้านะครับผมเราก็จะช่วยเท่าที่เราจะสามารถช่วยกันได้เนาะก็อยากจะให้ทุกคนผ่านไปด้วยกันนะครับ
ต้องค่ะ ค่ะ ก็ขอให้ทุกคน อยู่ อย่างปลอดภัยเนาะแล้วก็ดูแลตัวเองกันดีๆนะคะ
อืม
ช่วงนี้เราก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
ใช่ครับ
สู้ๆค่ะ